ผมก็ก็ก็ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือทำทำไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ามันก็ยังแบบ มีความสงสัยต่อในในที่อาจารย์มงคลที่เราเคยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ
สายอะไรบ้างล่ะ สาย
ครับตอนนี้ผมก็พอดีผมผมล่าสุดผมผมคุยกับ กับพี่พี่คนหนึ่งนะฮะเขาเขาก็แบบให้ให้แนะนำว่าเออผมความคิดเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะผมก็ ก็ก็ก็ให้ผมอ่ะก็คือเวลาคิดก็ให้รู้อะไรเงี้ยหลงไปก็รู้หลงไปก็รู้ดูแค่นี้พออะไรประมาณนี้ฮะอาจารย์ครับครับผม
อ๋อ
อ่า ครับครับแล้วผมก็
คือ อืม
ก็ทีแรกก็มันมันก็ยากอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็แต่ว่าหลังๆนี้มันก็เริ่มสังเกตได้ได้ได้มากขึ้นว่าเออเวลามีคิดเราก็รู้พอคิดปุ๊บเราก็รู้ก็ทำแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลย ก็เลยจะปรึกษาอาจารย์ว่าอย่างนี้มันถูกต้องแล้วไหมหรือว่ามันต้อง
ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว
เพิ่มเติมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับครับ
คือคือคนเราเนี่ยโหมดของชีวิตคนเรามันจะมีสองโหมด โหมดรู้กับโหมดคิด
ครับ
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วชีวิตปุถุชนของคนทั่วไป
ครับ
ก็จะอยู่ในโหมดคิดซะมากกว่า
ครับ
ทีนี้พอเราพอเราพอเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องมา
ใช่ครับครับผม ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนโหมดอะพูดง่ายเปลี่ยนโหมด ให้มาอยู่โหมดรู้แทนให้มาอยู่โหมดรู้แทน
อืมครับผม
คือทำอะไรก็ให้รู้อ่ะเวลาคุณคิดอะไรก็ให้รู้ เวลาคุณพูดอะไรก็รู้เวลาคุณหยิบจับอะไรก็รู้เวลาคุณเห็นอะไรก็รู้ได้ยินอะไรก็รู้ก็คือให้รู้เนี่ยมันอยู่แปะคู่กันกับอายตนะทั้งหก
ครับ อ๋อ ครับ
อายตนะหกก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหม
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ตาตาเห็นรูปก็ให้รู้ หูได้ยินเสียงก็ให้รู้
อืม
จมูกได้กลิ่นก็ให้รู้ลิ้นลิ้มรสก็ให้รู้
ครับ ครับ
กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ให้รู้ไอ้ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
เป็นลักษณะของ รูปธรรมให้รู้รูปธรรม
อืม
รู้เสียงรู้รูป
ครับ
รู้กลิ่นรู้รสรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งนั่นนี่ก็รู้รูปธรรม ทีนี้ในส่วนของรู้นามธรรมอันนี้มันจะยากมานิดนึงอันนี้ผมก็บอกเป็นทฤษฎีไปก่อนแต่ว่า
ครับ อ๋อ
ถ้าคุณคุณ
ครับ
คุณยังไม่ได้คุณก็รู้รูปธรรมไปก่อนเนาะอย่างที่ผมเคยบอกคุณนะให้รู้รูปธรรมไปก่อน
ครับ
แต่มันก็จะมีความคิดอ่ะ
คือ อ่าครับผมครับ
มันจะมีความคิด
ครับ
อย่างเราคุยกันก็จะมีความคิดมีความจำ
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกสุขทุกข์อันนี้มันเป็นส่วนของนามธรรม
ครับ ครับ
ก็ให้มีธาตุรู้เข้าไปรู้เช่นกัน อันนี้มันเป็นส่วนละเอียด
อืม
เวลาคิดอะไรก็รู้เวลาสุขทุกข์ก็ให้รู้
ครับ
เวลา จำได้อะไรก็ให้รู้ อย่างเงี้ย
ครับอืม
ก็ก็ให้สลับกัน
คือครับ
อืม
ครับผม คือคือคือผมผมก็คือ ก็คืออย่างตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมอาจารย์ครับก็คือแบบ มันมันสรุปแล้วอ่ะมันเดี๋ยวมันก็ต้องไปปรุงแต่งอยู่ที่ที่ใจอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ไปปรุงแต่ง
ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยตัวตัวปรุงแต่งเนี่ยมันก็คือตัวที่ผมอ่ะติดตัวไอ้ความคิดที่มันเยอะๆที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยแบบเออ เอาแยกๆก็ลองดูลองดูดูว่าว่าเราจะรู้ได้ไหมเพราะ ก่อนหน้านี้เราเราไม่เคยรู้เลยมันไหลไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับผมผมเริ่มก็ก็ไปเริ่มสังเกต ก็คืออันอื่นผมผมไม่ได้สังเกตเลยครับอาจารย์ก็คือ ผมมาสังเกตตัวที่มันแบบความคิดปรุงแต่งอย่างเดียวเลยอะแล้วก็
ก็ได้
มันก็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 เริ่มดีดีขึ้นแรกๆก็ไม่ค่อยทันแต่หลังๆมันก็ดีขึ้นนะครับเวลามันหลงไปเราก็รู้หลงไปก็รู้บางทีหลงไปไม่รู้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไปก็แบบมีความความแบบตั้งใจเล็กๆที่เออพยายามรู้ทันรู้ทันมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนี้ครับครับ
ดีแล้ว ดีแล้ว มันจะค่อยๆสะสมแต้มพูดง่ายๆว่าชีวิตประจำวันเราที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เวลาเราคิดอะไรเราไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวคิดไปเรื่อย
ครับ โอ้ใช่ครับ
ไหลไปกับเรื่องราวทุกเรื่องตอนนี้เราเริ่มเอาธาตุรู้เนี่ยมาประกบ
ครับ
มาประกบความคิดแล้ว
อื ม
เวลาคิดอะไรปุ๊บอ้าวกำลังคิดไหลไปกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ให้ธาตุรู้เนี่ยประกบประกบอยู่เหมือนวิ่งคู่กันน่ะเหมือนเราวิ่งผลัดเราวิ่งคู่กันประกบคู่กัน
ครับ ครับ
แล้วพอเราประกบด้วยธาตุรู้เนี่ยไอ้ตัวตัวความคิดมันจะซาลง มันจะมันจะช้าลง
อืมครับครับ
มันจะซาลงมันจะช้าลงจากเดิมที่เราอาจจะเคยคิดปรุงแต่งไปสิบนาทีอาจจะเหลือห้านาที
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็จะมันจะค่อยๆน้อยไปเรื่อยๆมันจะน้อยไปเรื่อยๆมันจะน้อยไปเรื่อยๆ
ใช่ครับครับครับ อืมครับครับครับ
แล้วมันจะกลายเป็นอ้าววันวันหนึ่งไม่เคยได้คิดแล้วมันมีแต่รู้เยอะขึ้น รู้มันมี
อืมครับผม
มันมีมากขึ้นแต่คิดมันจะมีน้อยลง จากเดิมทีเดียวเลยตอนเราไม่ปฏิบัติธรรม เราจะมีแต่รู้เออมีแต่คิดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งวันเนี่ย
ครับ ครับ
คิดตลอดเลย
ครับ
อ่า
ครับ
ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนโหมดให้เหลือให้มีธาตุรู้เข้ามารู้คิดมันก็จะ ก้ำกึ่งแล้ว
อืม
ก้ำกึ่งคืออาจจะ
ครับ
รู้ยี่สิบคิดแปดสิบ อ่าต่อไปรู้สามสิบคิดเจ็ดสิบมันก็โหมดมันจะค่อยๆต่ำลงมาโหมดคิดอ่ะ
อืม อืมครับมันก็จะดีขึ้น
เออ มันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆไง
ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับใช่ไหมครับครับครับผม
ใช่ดีขึ้นตามลำดับ
ครับครับหลังๆครับคือผมอยู่คอนโดทั้งทั้งวันนะครับอาจารย์คือผมผมทำทำงานผมมันมันอยู่ทั้งวันภาษามันน้อยมากอาจารย์แบบ
จนกระทั่งความคิดมันน้อยน้อยไปเรื่อยครับ อืม
เรื่องที่กระทบอะไรเงี้ยแต่ความคิดผมมันทั้งวันไงผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะดูตัวเนี้ยมันก็มันมันก็ดูได้ทั้งวันนะครับอาจารย์มันก็ตั้งแต่เช้าถึงจนถึงดึกมันก็เดี๋ยวมันก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็ตามรู้ทันรู้ทัน
อืม
รู้ทันมันแต่ว่าหลังๆนี้มันก็ มันมันก็แบบ เออมันก็ถ้าสมมติว่าเราตั้งมีเพียรนิดนึงอ่ะมันก็จะแบบรู้ได้ทันมากขึ้นกว่ากว่าช่วงแรกๆที่มันรู้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่
ครับผมก็เพิ่งเริ่มเริ่มมาได้ยังยังยังไม่ถึงอาทิตย์เลยฮะที่ที่ที่รู้เอ่อหลงไปค่อยมารู้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่งเพิ่งเริ่มครับผม
อืมก็ดีแล้ว
แล้วก็ไอ้ความความรู้สึก ครับ
อืม
ฮัลโหลครับ
ต่อต่อต่อ
แต่ความรู้สึกตัวที่ที่ที่อาจารย์บอกว่าทีแรกที่ให้ผมรู้สึกตัวอันนี้ผมทิ้งไปแล้วนะผมผมผมไม่ได้ไปรู้สึกตัวเลยครับผมครับครับ
อ่า ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยถ้าเกิดคุณมาอยู่ขั้นรู้เนี่ยมันมันมันดีกว่าแล้วไงมันดี
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะครับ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 
กว่ามันดีกว่า รู้สึกตัวมันเป็นขั้นต้นขั้นที่แบบคนยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยให้รู้สึกตัวไว้
ครับ อ๋อครับผม
ตอนนี้มาอยู่
อ่าฮะ
มาอยู่กับรู้ดีกว่า แล้วพอคุณอยู่กับรู้ไปมากๆเข้ามันจะมีการแบ่งแยกกันระหว่างสิ่งถูกรู้กับธาตุรู้
ครับ ครับครับ
คุณจะเห็นเลยว่ามันมี สิ่งถูกรู้อะเวลาคุณคิดอะไรสมมติคิดเรื่องคนนั้นคนนี้เรื่องทุกข์เรื่องสุขเรื่องเรื่องราวอันนี้คือสิ่งถูกรู้
ครับ ครับ
แล้วก็มีธาตุรู้เข้าไปรู้ความคิดเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะแยกออกเป็นสองส่วนนะคุณจะเห็นมันสองส่วน
ครับ อืม ครับ
เห็นธาตุรู้
ตอนนี้มันครับตอนนี้มันก็รู้สึกว่ามันมันก็เห็นเห็นเป็นเป็นสองฝั่งแล้วนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้อยู่กับคิดเลยผมอยู่กับรู้ตลอดเลยเพราะว่า
อ่า ดีมาก
คิดพอคิดปุ๊บพอคิดปุ๊บมันรู้ปุ๊บมันไม่มีการปรุงแต่งอะไรความคิดมันก็ดับไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้แบบปรุงอะไรเลยครับผมเป็นคิดนี่แต่ว่าเห็นเห็นเห็นมันปุ๊บเราเรารู้มันปุ๊บมันก็ดับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดต่อไม่ได้มีอะไรเลยครับผมครับครับ
มาก ดีมาก ใช่ดีมากเลยก็คือคุณพัฒนาเร็วนะก็ถือว่าคุณพัฒนา
เอาเหรออ๋อครับโอ้ย
แค่อาทิตย์เดียวเนี่ย อาทิตย์เดียวคุณพัฒนาได้ขนาดนี้ถือว่าเร็วมากเลย
ไม่เพราะว่าผมอยู่ห้องห้องมันมันมันเย็นเย็นผมก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมเดิน
อ่า
เดินเดินเดินจับจ่ายผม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 ไม่ได้ผมไม่ผมไม่ได้โฟกัสที่ที่ซื้อของเลยนะผมผมเออผมรู้สึกตัวว่าผมเดินเดินอยู่อะไรเงี้ย่แล้วมีความ
อ่า อาถูกต้อง
เออมีความคิดปุ๊บผมเห็นเห็นปุ๊บมันดับแล้วมันก็มาอยู่กับความรู้สึกตัวที่ผมเดินอยู่อะไรเงี้ยโดยที่ไม่ไม่ได้แบบไปรู้สึกตัวแบบไม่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 ไปทำเหมือนเมื่อก่อนที่จะต้องแบบมานั่งรู้สึกตัวคือมันมันเป็นเองผมก็งง
ถูกต้อง อ่า เออดีแล้วพัฒนาขึ้นมาเร็วเร็วมากเร็วมากอาทิตย์เดียว
ครับครับ ครับครับแบบนี้แบบนี้มันดีมันดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับผมครับ
ดีขึ้นดีขึ้นถือว่าเป็นการพัฒนาที่รวดเร็วแค่อาทิตย์เดียว
ครับครับครับ
ก็คือพอพอชีวิตประจำวันเราจะเห็นว่ามันมีธาตุรู้ธาตุรู้เนี่ยมันจะเป็นอมตะธาตุนะมันไม่มีการตายนะ
อ๋อ
แต่สิ่งถูกรู้เนี่ย
ครับครับครับ
มันจะมาแล้วก็ไปมันเป็นของที่ไม่แน่นอน
ใช่
มันจะอนิจจัง
เกิดดับด้วยใช่ไหมครับครับ
อนิจจังทุกขังอนัตตามันจะเกิดดับ เพราะฉะนั้นไอ้ของที่มันเกิดดับเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็แค่รู้
ครับ
รู้ว่ามันเป็นของเป็นของที่ไม่จีรังยั่งยืนของที่มันไม่เที่ยงแท้ถาวรของที่ไม่น่าสนใจอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ของที่มันไม่จีรังยั่งยืนก็ไม่ให้ความมันสำคัญกับมันไม่ให้ค่ากับมันก็แค่รู้
ครับ ครับ
แล้วก็จบ
ครับ
รู้แล้วก็ผ่านรู้แล้วก็ผ่านนี่แหละทำแบบนี้ไปเรื่อยๆผมถึงบอกให้คุณต้องรายงานสภาวะผมจะพัฒคุณจะพัฒนาเร็วไงเนี่ยคุณมารายงาน
โอ้ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมผมผมอย่างนี้ผมผมไม่ต้องไปเข้ากลุ่มแล้วใช่ไหมผมผมมา
ไม่ต้องก็ได้คุณมารายงานสภาวะอย่างเงี้ยคุณอาจจะใช้เสียงก็ได้นะบันทึกเสียงมา
รายงานสภาวะ
แล้วผมมีเวลา
อ๋อได้ครับได้ครับ
คุณพูดมันสภาวะใจจิตของคุณเนี่ยวันหนึ่งอาจจะพูดเท่าไหร่ก็ได้ห้านาทีสิบนาทีคุณพูดมาแล้วผมจะได้รู้สภาวะคุณแล้วเดี๋ยวเวลาว่างผมก็จะโต้ตอบโดยการเนี้ยคุยกับคุณอย่างเงี้ย
อ๋อ
จังหวะว่าง
ส่วนใหญ่อาจารย์จะว่างช่วงเย็นๆใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ช่วงทุ่มหนึ่งขึ้นไป
อ๋อ อ๋อทุ่มหนึ่งเหรอฮะ
แต่ว่าแต่วัน แต่ว่าวันเนี้ยผมมีไลฟ์สดเดี๋ยวทุ่มหนึ่งก็จะไม่ว่าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
ครับครับครับแล้วอย่างนี้ผมผมก็ก็เดินอย่างอย่างนี้ก็ก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับครับผม
ถูกแล้วโอเคโอเคคุณก็รายงานสภาวะแล้วคุณติดขัดอะไรสงสัยอะไรคุณก็ อัดเสียงมานะสิ่งอัดเสียงมาทางนี้
ครับ
อืม
ได้ครับได้ครับได้ครับแล้วเรื่อง
วันนี้
เรื่องที่ผมแบบไม่ไม่คือเรื่องเรื่องเอ่อภาษาที่ตาหูจมูกลิ้นกายที่ผมที่ผมไม่สนใจเลยอันนี้มันมันมันก็
ดีดี ถือว่าคุณพัฒนา
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
พัฒนาขึ้นมาส่วนใจแล้วไงเพราะว่าส่วนกายเนี่ยมันเป็นส่วนเริ่มต้นของคนทั่วๆไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณพัฒนาขึ้นมาคุณจะมารู้ส่วนจิตแล้วส่วนใจแล้วอืม
อ๋อ ครับ ครับครับ
ถูกต้องแล้ว
มันมันก็มันก็อ๋อดีกว่าใช่ไหมฮะครับผมโอเค
ดีกว่า ดีกว่า
ครับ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 ได้ครับได้ครับผมก็จะได้
คุณอยู่แถวไหนเนี่ย คุณพักอยู่แถวไหน
เดินต่อไปแล้วก็ครับครับผม
คุณพักอยู่แถวไหน
ผมอยู่เอ่อลาดพร้าวครับอาจารย์มงคลอาจารย์อยู่แถวไหนฮะ
ลาดพร้าวซอยอะไร
อาจารย์อาจารย์อยู่ลาดพร้าวเหรอฮะ
ผมอยู่ลาดพร้าวเจ็ดเอ็ด
อ๋ออ๋ออาจารย์อยู่เจ็ดเอ็ดผมอยู่ไอ้ร้อยสิบครับผมปะโถใกล้ๆกัน
อ๋อ ร้อยสิบอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
ใช่ใช่ครับคือผม เอ่อ